นะคะการเรียนเนี่ยนะคะเราจะเปิดเรียนในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหากับ หนึ่ง กันยานะคะเป็นเสาร์อาทิตย์แรก สมัครเข้ามาเลยนะสมัครเข้ามาได้นะคะตั้งแต่วันนี้ ฉะนั้นวิชาชีพสำคัญที่สุดนะคะ ฉะนั้นถ้าเรียนเนี่ยนะคะถ้าท่านจะเรียนอสอบเข้าอะไรก็แล้วแต่ จะต้องจำไว้เสมอว่านอกจากไม่ได้เรียนเพื่อรับเงินเดือนอย่างเดียวแล้วท่านต้องสามารถ ใช้วิชาที่เรียนนั้นไปเป็นวิชาชีพได้อย่างเช่นหมอสัตวแพทย์นะคะเภสัชอะไรพวกนี้ที่สามารถไม่ได้มุ่งมาทำราชการอย่างเดียวหรือมารับเงินเดือนอย่างเดียวอย่าตั้งเป้าว่าเราจะรับเงินเดือนอย่างเดียวนะคะเพราะ ปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ต้องมีวิชาชีพเสริมนะคะลายมือก็เป็นศาสตร์หนึ่งซึ่งสามารถที่พิสูจน์ได้และไปได้ทั่วโลกตามหลักวิชาการที่เป็นจริง ลายมือ นะคะการที่เรียนรู้ลายมือไม่ได้การสะเดาะเคราะห์ไม่ใช่นะคะแต่เป็นการที่รู้จังหวะชีวิตช่วงไหนดีช่วงไหนร้ายช่วงไหนรวยช่วงไหนขาดทุนช่วงไหนควรหลบช่วงไหนคุณลุยควรที่จะลุยนี่คือระบบเมตริกนะคะ สองวันแรก นะคะสองวันแรกจะเป็นในลักษณะพื้นฐานจริงๆแล้วศิษย์เก่าเนี่ยนะคะที่เข้ามาเรียนเนี่ยควรจะรู้ว่าพื้นฐานนั่นสำคัญที่สุด นะคะสองวันแรกนี่คือหัวใจของลายมือระบบเมตริก นะคะฉะนั้นการสัมผัสมือนะคะ การดูความยาวของฝ่ามือความหนาความแข็งความเป็นสปริงของฝ่ามือสิ่งเหล่านี้สำคัญเส้นแหลมไหมเส้นแหลมเป็นปลายเข็มไหมโคนเส้นใจแตกหางศรไหมพวกนี้เป็นหัวใจทั้งนั้นเลยฉะนั้นเราจะเรียนในสองวันแรกนะคะคือสองวันแรกเนี่ยถ้าท่านมาเรียนแล้วก็จะต้องกลับบ้าน ดิฉันต้องกลับบ้านสามโมงผมต้องกลับบ้านบ่ายสามโมงนะครับ ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันรถท่านกลับได้แต่ท่านจะต้องเลิกถึงสี่โมงเป็นอย่างน้อยนะสำหรับในสองวันแรกค่ะ นะคะ แล้วสองวันแรกคือการเรียนรู้นิสัยจากลายมือการวางแผนด้วยลายมือการรู้เส้นสายลายมือการว่าชีวิตเราควรจะเดินไปแนวไหนทุกอย่างอยู่ในคอร์สแรกทั้งนั้น นะคะแล้วว่าเด็กคนนี้ควรจะเรียนในสายไหนอะไรเนี่ยหรือเด็กคนนี้เราจะรับมาเป็นบุตรบุญธรรมได้ไหมสามีภรรยาคนนี้นิสัยเป็นยังไงทุกอย่างต้องอยู่ในคอร์สแรกหมดค่ะแล้วคอร์สแรกเป็นการสร้าง connection สร้างมนุษยสัมพันธ์นะเมื่อเราเจอใครเราแค่ดูพื้นฐานเขาก็โอ้โห connection มาตามเยอะแยะเลย พอคอร์สที่สองในเมื่อรู้แล้ว ชีวิตดำเนินไปตรงไหนไปยังไงแนวไหนควรจะเรียนในสายไหนจังหวะชีวิตเข้ามาจับอีก จะลงทุนช่วงไหนดีจะได้ตำแหน่งเมื่อไหร่ จะลงทุนซื้อที่แล้วจะขายเมื่อไหร่เงินตรงนี้จะจมเมื่อไหร่จะเจ๊งเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่ทุกอย่างคำว่าเมื่อไหร่จะตอบได้ใน ระบบเมตริกขั้น คอร์สที่สองคือต้องวัดมือพิมพ์มือเลยสอนวัดมือสอนพิมพ์มือเทคนิคทั้งหลายแหล่ต้องมีโดยอาจารย์พัชนีสอนเองดิฉันอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ ตอนนี้ไปประกอบวิชาชีพประกอบวิชาชีพเอาเลขศาสตร์ประยุกต์เข้ากับแมทกับลายมือเลยนะคะ ซึ่งดิฉันเป็นผู้ค้นฟ้ามานานในการที่จะเอาเข้ามาแมทกันให้ได้ นะคะแล้วก็ หลายอย่างที่ดิฉันได้พัฒนาขึ้นมานะคะจากประสบการณ์ของดิฉันซึ่งสอนมาแล้วเอาแค่สอนนะยี่สิบกว่าปี นะคะก็สมัครได้นะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เปิดเรียนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเป็นวันแรกค่ะ